สำบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้ทุกคนมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วกับเขยไทยสะใภ้อีสานเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิไปช่วยกันพี่น้องมื้อนี้มาฉลอง Subscribe ฉลอง หนึ่งพัน Subscribe สำหรับหนุ่มบ้านนอกคนนี้มันก็ถือว่าการยิ่งใหญ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าช่องเขาเจ้าก็เติบโตไปแล้วแหละแต่ว่าของผมเพิ่งเฮ็ดมายังบ่ได้ถึงเดือนผู้ติดตามถึงพันแล้วมื้อนี้มาฉลองกันด้วยราชาน้ำจืดพี่น้องผัดเผ็ดผัดเผ็ดปลาบึกแซ่บๆมันๆเลยพี่น้องเดี๋ยวก่อนเฮาสิไปโซ้ยไปหยังกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เขยไทยสะใภ้อีสานคนนี้แน่เด้อพี่น้องเด้อมามาครับรายงานตัวเสร็จแล้วก็มาโซ้ยกันไปเลยพี่น้องมันๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง ราชาน้ำจืดครับปลาบึก ปลาบึกใหญ่มื้อนี้ผัดกะเพราปลาบึก แซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บ ราชาปลาหมึก ตามันติดต่ำกว่าปลาสวายเด้อพี่น้องเด้อตามันสิใกล้ปากก็ปลาสวายปลาบึกมันติดต่างกัน ครับพี่น้องมามาโซ้ยน้ำกันครับผมมาที่นี่ คักขนาด คักขนาดพี่น้องคักขนาดฉลอง Subscribe มันเป็นการยิ่งใหญ่นะสำหรับ คนบ้านนอกคือผมเนาะเพิ่งหัดเฮ็ด หัดเฮ็ดยังบ่ถึงเดือนได้ขนาดนี้ถือว่าเก่ง เอาไปครับผมแซ่บครับพี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่ หั่นงาม
ตั้งนะ
ครับตัวบักใหญ่สั่ง
ไปกับบ้านแดง กูไปเรียนเลย
ปลูกกินเล่น ได้เอ้ย คือว่าปลูกกินอีหลีหรอ
บ่ เรากินเรากินนี่ บ้านนะ
จักตัวใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องเบิ่งกระดูกมันบ่ อืมถ้ามันตัวน้อยก็เอิ้นก้างเนาะ ตัวใหญ่เอิ้นกระดูกนั่น ใหญ่ครับ เอาล่ะพี่น้องมาที่นี่แล้วมือแล้วเว้นไปอีกเวลาหนึ่งแล้วรอดตายเลยหิวข้าวคัก <laughs> แล้วมือแล้วเว้นไปแล้วบัดที่นี้พี่น้อง เมนูหน้าสิเป็นเมนูอีหยังพี่น้องก็จะค่อยติดตามกันนะครับเด้อมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน จะค่อยพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ